สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่ม่อนหมอกฟ้านะครับผมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศนะครับ ว่าตอนเนี้ยบรรยากาศมันเป็นจะได้นะครับเนาะณวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะปาให้พอนะครับว่าอากาศมันจะดีก็ครับ วันนี้เขาก็จะมาค้างนี่คืนหนึ่งแล้วก็วันพุธก็จะกลับนะครับ แต่บอกคำเดียวครับว่าหนทางที่เฮามาเนี่ย ลำบากมากครับผมสำหรับรถเก๋งที่แบบว่าต่ำๆนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ อันตรายหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะปาไปพอนะครับผมว่าบรรยากาศรอบๆของม่อนหมอกฟ้านี่จะเป็นจะได้นะครับ เดี๋ยวผมปาไปพอครับผมไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับผม ที่พักของผมจะอยู่บนปุ่นนะครับผมหลังให้เลยนะครับ
จ้างมากนะเดี๋ยวนะกูจ้างมาก
<laughs> ทางขึ้นมันก็จะลำบากหน่อยนะครับผมสำหรับรถเก๋งนะครับ แต่รถกระบะนี่มีปัญหา แต่รถเก๋งนี่มีปัญหาแน่นอน ก็ผมจะเอาขึ้นมาได้นี่ก็บ่ใช่ย่อยนะครับผม กัดฟันขึ้นแล้วนะครับ บรรยากาศนี่แบบว่าดีเลยนะครับนะครับ ที่ว่ารถเก๋งขึ้นยากๆนะครับผมเนี่ยมันจะยากตัดนี้นะครับผม รถผมซ้ำแบบว่า ต่ำเลยครับ เนี่ยครับเนินนี่ก็จะเป็นเนินแบบว่า สูงแล้ว ดูรถเครื่องขี่ขึ้นมาครับ แต่ว่าต้องใจเกียร์หนึ่งตลอดอ่ะ เนี่ยเนินเนี่ยผมพอบอกก้าวขึ้นมานะ ลงไปหลุมหมดนะครับผมเนี่ย สุดยอดครับผม ถามว่าวิวงามก็งามอยู่นะครับผม เดี๋ยวต้องไปพอกลางคืนนะครับ เปิ่นพ่นสารหรือว่าพ่นยาฆ่าหญ้าหมูนะครับผมกับหมูเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศ ที่แบบว่ามีหมอกมีเมฆเนี่ย เดี๋ยวต้องพอ ช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกา หรือว่าประมาณ เที่ยงเกิงเนี่ยมันจะมีหมอกมาครับ อีกละ อันนั้นก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปอยู่บนปุ่นนะครับแล้วก็ลองส่องลงมาดูบรรยากาศ ว่าบรรยากาศ จะเป็นจะได้ อันนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถของม่อนหมอกฟ้า เดินปออีทนะครับ
อีกเหรอ
อีทเยอะม่อนหมอกฟ้านะครับผม อันนี้ต้องขึ้นมาจิบกาแฟนะครับผม หายใจบ่ทั่วท้อง อันนี้ก็บรรยากาศแบบหม้ออยู่ครับ กินหมูกระทะกินเบียร์ ในดงป่ากล้วย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ดอกสีม่วงๆบนมันครับ
ยิดหัว เสียค่าข้าวซาบาทกูก็ยอม
<laughs> เป็นผลยาฆ่าหญ้าฮะน่ะ <laughs> แม่นก็วะ
ใช่ที่ตัวขึ้น งูเขาพยา
เนี่ยครับ บ้านแต่ละหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่แบบนี้จะโอเคกว่า นี่ แต่ผมแต่อยู่นะครับ มีผ้าขนหนูปาดไว้นะครับ บรรยากาศน่าถ่ายรูปมาก อันนี้ก็เป็นลานจอดรถบ้านภูหมอก ยังมีขึ้นมาเพิ่มก็นี่ ขอโทษ แค่มออีก็หิมตายละ ยิ่งยงสวนดอกไม้นะครับ อันนี้ก็จะมีดอกสวยๆไว้ให้เราถ่ายรูป ผมชอบดอกนี่มากเลย หัวดอกอย่างนะครับ นี่ครับ สวยงามมาก มีต้นมันนะครับ
มี นี่ผีเสื้อทอง อุ้ยดอกนี้ฮักเนาะ
อันนั้นก็เป็นที่พักของผมนะครับ นะฮะ อยู่ฮะนะ อยู่ใกล้นี่เลย สุดยอดครับวิว ครับผมลมเย็นมากๆครับ มาบนนี่ขอทอดแมสกำประแจงนะครับ อิดกับการเดินขึ้นดอยนะครับผม นะมีหลงขึ้นมาแบบถ้าสูงแต่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าตามยังรถผมนี่อิดหน่อย เนี่ยครับผมค่าบำรุงรักษานะครับ ผู้ใหญ่50 บาท เด็ก20 บาทนะครับเปิ่นก็จะมานั่งเก็บกันนี่นะครับผมมาได้ครับ อันนั้นเปิ่นก็เก็บกระลำกันอยู่นะครับผม และ
ครับ
แต่ละหลังก็จะมีถังดับเพลิงให้นะครับผม หมอกเริ่มจะมาแล้วนะครับ บ้านนะฮักนะฮักนะครับผมแต่ละหลัง โอเคอยู่ นี่ก็จะเป็นบ้านแบบ เป็นโดมเป็นโดมไปนะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างนอกนี่นะครับผม แบบนี้นี่อากาศตอนกลางคืนนี่จะหนาวนะครับ
ต้อง กินขี้มือกูเนี่ย
นี่น่ากินสุดละ
ก็เหลียวพอมึงล่างของกูกำลังเงียนไก่อย่างว่าขายเม็ดมาต้องผมกูได้เลยจ้ะ
ตายมึงก็ยังบนหัวมึงขนาดนี้ออก โดนด่าด้วยนะ
แต่มันเป็นอันนี้ สูง เขายังมาไงมาได้
มึงรถเขามันสูง
เอาแบบว่าเนี่ย
ฮักปากกาแฮม
ห้ามประกันถึง500มึงยังมีหน้ามา
เราก็ซื้อไฟฮะผ่านไฟ ความแฮมก็จะมีสองคนได้
ยังมึงอีกอ่ะที่ได้ยาจางอยู่ทำเป็นว่าไปจ้างมาจ้างใจขี้ข้าน
ดีมาได้ ดีมาได้ ดีมา เล่นหมดอะ
เขาใจกูเนี่ย
เขานะ
อ้วนมึงใส่แบบคอเต่าเลยอ่ะ
อ๋อ
มึงใส่กูก็ใส่แบบ
เฮ็ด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 ไม่ได้ล่าง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะ
ตายถ้าใส่กูนี่มึงบ่ได้
โอ้ ย กินมันก็ได้เขาก็ได้เดินไปอีก ไปเสียดายอ่ะเสียดายอ่ะเสียดายอ่ะ
ฟังบ่ได้ น้ำมันไหลลงหูเนี่ยมึงหันก็
พอละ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 
ไฟมันดับอยากไปนอนรีสอร์ทแบบบ่ต้องเป็นแบบดอยอีกก็ได้
เออมึงหันมึงต้องรู้เออ
เป็นรีสอร์ทแบบอันนี้บ่ทางอื่นอ่ะ
เดี๋ยวกูจะให้ดูเสมอมึงกู
อืม
แบบมึงที่พักงามมาก
ทุกคนนี่ต้องแบบเงียบเลยนะ แปลกใจอ่ะ
ป้ากูป้าได้อย่างนี้กูไม่ได้กินสัก
ปะมึงกูปะแล้วกูปะแล้ว
ใส่นี่เขาก็เจ็บขา
ตีละอีสัตว์
ต้องมาเอาถุงตีนมาใส่กูใส่ถุงตีนมา
มีอย่างตีก็เป๊ะหมดอะ
มันก็เปียกกับมึงเพราะว่าที่เขานั่งอยู่น่ะมันเป็นน้ำมันจะยังเฮา มันแห้ง
ที่มีอย่างนี้แค่ข้าวต้มมันเนาะโต
กูทายหูบะ
เขาเรียกแค่ข้าวต้ม
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้โอเค
อย่าลืมมันก็เคยกินเหรอเจ๊ลำ
เฮ้ยตัวไทยเพิ่นไปตัวกัน น้ำเปิดตื้อเนี่ย
ไปเปิดมาเปิดไป
ถ้ากูตรวจท้องเนี่ยมันหาย
บ้างจะเป็นคนหักคนแรกเจอกูก่อน
สายแข็ง
แต่ดึง ก็ขำ ปัง
เออพี่ไก่เผาพี่ไก่เผาอันนี้เนาะ
มันจะละว่ะ
จัดหนักจัดเต็ม <laughs> นะครับเหลือแต่ขี้ซากนะครับผมตอนนี้ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมจุดถ่ายรูปแฮมตี้นึงนะครับผม ก็จะเป็นที่นี้นะครับ เปิ่นออกแบบมาคล้ายๆกับ หัวเรือนะครับผม คล้ายๆกับเรายืนบนหัวเรือนะครับ หัวเรือบนภูเขา มองลงไปก็จะเป็นวิวแบบนี้ จุดนี้นะครับผม ถ้าสมมติว่าถ้ามาเจ้านะครับ ถ้าไข่ตื่นเจ้าได้เนาะ ถ้ามาพักแบบนี้แล้วก็บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์อย่างเงี้ย ถ้าไข่ตื่นเจ้าได้ก็จะมาถ่ายรูปตรงเนี้ย บรรยากาศมันจะแบบว่าหมอกเต็มตอนนี้เลยนะครับ คล้ายๆกับภูลังกานะครับผม มันจะเป็นแอ่งตรงนี้เลยครับ วิวนี่สุดยอดนะครับผม อยากได้วิวสวยๆก็ต้องยอมครับ ต้องยอมเสี่ยงขึ้นมาครับ <laughs> จริงๆว่าจะพักลุ่มอย่างอี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า มันก็วิวมันก็จะบดีแบบเนี้ยครับ วิวมันก็จะเหมือนแบบว่าเจอแค่ป่าเจอแค่ต้นไม้ครับ แต่ว่าถ้าเราอดใจเสียสละแบบว่าขี่รถขึ้นมาแบบ สูงขึ้นแหมน้อยอ่ะมันก็จะได้วิวประมาณเนี้ยครับผม นี่ หมอกก็จะเริ่มมาละ แต่คืนก็กินกันอยู่นะครับ ไม้แอลบนนี่ก็กิน ตึงเหล้าตึงเบียร์นะครับผม จัดหมดอะ แต่ว่า <laughs> แต่เจ้าไม่ได้มาถ่ายรูปหมอกตรงนี้สักกำ ไม่ได้มาถ่ายสักกำ เพราะว่า ตื่นบ่ตัน ตื่นแต่ตื่นตันอยู่นะครับ แต่ว่ามันบรรลุ เพราะว่า มันขำเหล้า <laughs> เดี๋ยวผมก็จะขี่รถลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าทางมันกิ่งขนาดเลย ต้องค่อยๆถอยลงไป เรียกผมว่าเอาหน้าลงไปเดี๋ยวก็พอก่อน ว่าอย่าเอาหน้าหรือว่าจะถอยหลังลงไปบ่ฮู้ เดี๋ยวต้องพอก่อน ครับผมวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ครับผม ขอตัวลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม เจอกันวันใหม่ครับ มีรถขึ้นมากะ
โอ้
เดี๋ยวพอ
ทำดีๆนะ
ถ่ายแล้วนะเนี่ย
อย่าลงละ ถอยลงละฮะ
ไหวลง สบายมาก หัว
ถึงแล้วครับผม
เป็นคนที่ถอยรถ
ฮะ
เก่งกว่าเดินหน้า
เออละเข้าใจแล้ว
เข้าใจเข้าใจถอยไปพุ่นก่อนนี่ถอยเข้านี่ถอยยาวก่อน แล้วก็ไปเข้าตรงพุ่น เข้าตัวลงนี่อุ้ย ถอยเข้านี่ เอ้ยโก้งเลย
ถอยลงมาแล้วเจอจุดนี้นะครับผม วิวสวย โอ้โห นี่ครับ กิ่งขนาดนะครับผม เมื่อกี้เฮาอยู่บนนะครับผม <laughs> บก้าวหน้าลงมานะครับ เพราะว่ารถต่ำ เนี่ย บรรยากาศก็ดีครับผม นะ โอเค ถ้าผมขอตัวกลับก่อนนะครับผม EP หน้าอย่าไปที่ไหนต่อก็รอรับชมได้ครับผม
กูกลัวก็กลัวมึงมีที่เกาะพร้อม
ยังบ่จบนะครับ ตอนนี้
คนขับกูนี่สุดยอด
<laughs> ยังบ่จบยังบ่จบ
มาแอลเตียนี่
เอ้ยเจ้า
มันผูกมาเอารถไปตีสเกิร์ตทำไมนะ โอ้โอ้แม่จ๋า
เขียว เข้านี่ก่อน
อุ้ยถอยเอาอีก
<laughs>
บอกกูถอยเก่ง
นะครับ ไปบ้านเปิ่นไปเหลือ
ดูสวรรค์แล้วนะ
ถอยเก่ง
สรุปแล้วเราไปตังเก่าเนี่ยมันก็ <laughs> กิ่งนะครับผม
เป็นอย่างนี้มีเยอะเนาะ เสียงยางรถอะ กลัวจังเลยอี รถจ๋าแม่จ๋า มาได้กะ ไปลบก่อน
ถ้าคนดอยม้วนอะไรคนละของอันน่ะ
กล้วยด่าง ปลากล้วยด่าง
เออไปสูซะ
ราคาสูง
ค่ะอีก ป้าได้เป็นยังไง
แต่ใบกล้วยแก่
ตัวเอาไปอะเหรอ
นี่เป็นหม่อนเลี้ยงดาว
กูไปวางไว้
โอ้โหแล้วพูดละ
ม่อนอิงดาว ลุกหรือเปล่า อิงดาวสวยเนาะแต่ห้องน้ำมันอยู่ตรงหลุมเนาะ
ถ้าเขาเอาไปบ้านก็น่าจะงาม
อืม
แต่ว่า แต่ถ้ารอบหน้ามาอยู่ใส่นะคุณอยู่อ่ะ
เออ ร้านตรงกระจก
นะครับ
จริงๆเห็นนะเห็นกะไอ้ยังกันอยู่ ไป
กดปิดไปละ ทำบีเนี่ย
ก็อีซอมบี้เนี่ยอย่างนะ พนักงานก็เหลือกี่คน
ไปกิน
คู่มึงกูตั้งไปได้
แกตากู
อืม
มันดีน่ะ
แกตากู
มึงวุ้นเส้นเหนียวนะเนี่ยมึง
ก็ใช่ไงวุ้นเส้นอะไรเนี่ยหมอ
โอ้ยไปได้ยาดิน
มา
กบจัดการ
แกนตาหมอ
นี่นี่นี่
เออ
<laughs> นี่ของจริง
เออ
อันนี้อะไรอย่างก็แกงอย่างก็
แกงไก่ใส่วุ้นเส้น
แกงแกงวุ้นเส้นอร่อย
แกงไก่ใส่วุ้นเส้น
เออ
เนี่ย
อืม
อืม
อันนี้อย่างก็ไก่ทอดน้ำปลา
อืม
อืม
แล้วแกงเฮ็ดอย่างก็เฮ็ดหลินจื้อเจ๊กอะ
แกงเฮ็ด เฮ็ดเด่นจื้อขี้มี
อืม
เฮ็ดอะไรอย่างนั้นนี่
เฮ็ดรวมเฮ็ดสม
เฮ็ดเป็น ลม
เออรวมเฮ็ด
ลมเฮ็ด
อืม
เสือร้องไห้
อันนี้
เอาไป
ทอด
อันนี้อย่างก็ละ
เสือร้องไห้เสือร้องไห้
มันเป็นจะได้วะ
มาให้เตี่ย
ไม่กลางกูตัว
อืม
ไม่ได้ให้อย่างตายแล้วเนาะกูทอดละ
น้ำปู
อ๋อ ลืมโทษ
มีประมาณ
ตัวอายุเคยมานี่ของเปิ้น
เสือร้องไห้ อืม
หน่อยก็
ไม่ได้หามาสั่งเนี่ยแกงเฮ็ดมึงแกงเฮ็ดวะแกง
มึงจะได้หมักจูบกันหรอ
ลอง
ไก่ลำ
จนตา
เหมาะ <laughs>
อร่อย
งงพวกเราอ่ะ
อืม เนี่ยปูแม่ อร่อย
ยา ไอ้ห้องกับมือแล้วยา
อร่อยอร่อย
จะไปจะกูเลย
มันต้องไปสองคืนถ้าดี
อืม
ไม่เนาะ
อืมแม่น
แม่ต้องไปสองคืน
ถ้าห้ามเมาจนแบบอี้อ่ะมะม่วน
มันต้องเมาคืนหนึ่งกับ ถ่ายรูปรูปมาถ่ายรูปคืนหนึ่ง
อืม
เออ
แล้วเราถ้าเราสองคนหายไปอย่างดีวะตรงมาตอนเจ๊
เออเนาะแต่มันต้องเป็นห้องแอร์ ถึงอยู่แบบ
เออ
ยา
มวน
แม่น
สมมติว่าถ้าไปสมมุติเนาะถ้าเขาเอาหม่อนอิงดาวเนาะมึงเขาไป
แอร์ร้อนนะ
ร้านอาหารอะ
สวนที่อื่นได้
แม่นเพราะอิงดาวมันอยู่ใกล้เคียงทุกตีเลยอะ
ประมาณว่า ประมาณว่าเออเขาเข้าตีภาคเรื่องอีมึงกับมึงเข้าตีภาคเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ววันเนี้ยเออกูจะกินเหล้าเนาะก็กินไปมันผูกว่ามึงก็ไปเลย